สวัสดีครับอีพ่ออีแม่ทั้งบ้านนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้กับวันปีใหม่ของแฟนนะครับ Merry Christmas นะครับเด้อ Merry Christmas นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับรถที่ร้านนะครับรถคันแรกที่อัปเดตนะครับ เป็นตัว 21 แรงคันนี้นะครับ B2140S คันนี้นะครับเขาบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับลุยผ่านทุกอุปสรรคนะครับคันนี้นะครับ คันนี้เจ้าของเก่าใช้งานน้อยมากนะครับ เพียงแค่ 900 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเซลล์จะให้ดูนะครับ 900 ชั่วโมงจริงๆนะครับ 900 ชั่วโมงจริงๆนะครับ คันนี้ขายเพียงนะครับ 169,000 บาทนะครับ อุปกรณ์เป็นตัวรถกับโครงกันอ้อยนะครับ มาเป็นคันที่ 2 นะครับ คันที่ 2 คันนี้นะครับ เป็นตัว L3218 SP นะครับ คันนี้นะครับ ขอบอกว่า เหมือนได้รถใหม่นะครับ ยางหน้ายังเฟี้ยวยางหลังโอ้โหได้อีกยาวๆนะครับเอาพร้อมใบมีดนะครับ ใบมีดเหลือเฟือครับใบมีดเหลือเฟือนะครับ คันนี้นะครับ เดิมทั้งคันนะครับ ไม่ได้เก็บสีเนาะเพราะว่าบางลูกค้าบางท่านนะครับ ไม่ชอบการเก็บสีรถนะครับ อยากได้เดิมๆไม่ต้องถนอมเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้แค่เพียง 700 ชั่วโมงบาทเปล่าเด้อ700 ชั่วโมงใส่งานหน่อยอีหลีใส่งานหน่อยอีหลีครับ คันนี้นะครับขายเพียงนะครับ 329,000 บาทรถปี 63 อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 3 นะครับ มาคันถัดไปนะครับ คันนี้นะครับเป็น 3218 SP เช่นกันนะครับยางหลังใส่งานอย่างอีกยาวๆครับยางหน้าก็ใส่งานได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้โฉมไม้นะครับเลือรองรับน้ำมัน B20 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้คือกันครับ ตัวนี้ครับเบิ่งกว่าใบมีดนะครับฮอดแต่บ่ได้ใส่นะครับ ใบมีดฮอดแต่บ่ได้ใส่คันนี้นะครับ คันนี้นะครับชั่วโมงกับการทำงานกันหน่อยครับเบิ่งเจ้าของเก่าเขาว่ารักษาดีๆครับผมโลโก้อย่างก็ยังอยู่คือเก่าครับ ผมจะให้เบิ่งชั่วโมงการทำงานนะครับเด้อ ชัดแน่บ่ชัดแน่กับผมก็สิเว้าให้ฟังครับมันชั่วโมงมันเท่าใดครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่1,100นะครับเด้อคันนี้กลมๆครับ1,100กลมๆนะครับชั่วโมงการทำงานใช้งานน้อยครับที่สาขารถเน้นใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะครับขายเพียงนะครับ339,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันผาน 5 รถปี 63 นะครับเด้อคันนี้พาเบิ่งคันถัดไปครับคันนี้เป็น L3218 นะครับ คันนี้เขาบอกคุ้ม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 ครับคุ้มครับ เบื้องยางกันนะหัว เบื้องยางกระโตรถนะครับกระโตรถกับงามครับงามกระโตรถงามคันนี้นะครับคันนี้คุ้มราคากระถือครับคันนี้เอาไปใส่ในสวนนะครับเด้อไปในสวนเอาไปดันเฮ็ดงานได้สารพัดนะครับแล้วแต่อัน อีพ่ออีแม่จะเอาไปใช้งานนะครับคันนี้นะครับ แรงดีนะครับ มาพร้อมท่อนะครับ อู้หัวเบิ่งกระทอพุ่นนะ คันนี้นะครับ L3218 คันนี้นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งชั่วโมงการทำงานครับอีพ่ออีแม่ครับ ก็ให้เบิ่งทุกคันนะครับเด้อคันไหนบ่ให้เบิ่งก็คันไหนบ่ได้เบิ่งก็ต้องขออภัยครับ อย่างเซลลืมทักท้วงได้นะครับ เด้อใส่งาน1,200ครับคันนี้ครับ คันนี้บอกคุ้มจังไดครับคุ้มลูกค้าซื้อไปได้เอาไปเลยครับ ฐานตัดหญ้าใหม่ครับเอาไปเลยครับคันนี้นะครับขายเพียงนะครับ289,000 บาทรถปี 63 นะครับใบดัน ตัดหญ้าใหม่นะครับคันนี้นะครับมาคันตัดไปครับ L40 บ้านเฮาใส่ดีดีครับ L40 พุ่นน่ะ แห้งหลายรถกระโตกันใหญ่ครับพละกำลังเหลือเฟือคันนี้ครับ ใบดันก็ยังงามครับคันนี้เบื้องกาดหนาก็นะ เรื่องมุมกว้างๆครับ กาดหนาแทบไม่ได้ใส่งานครับล้อหน้าผมใส่ให้ใหม่ด้วยครับล้อหน้าใส่ให้ใหม่ใส่งานโอ้ ไม่ต้องคิดฮอดล้านยางครับคันนี้ครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวขึ้นไปดูพร้อมๆกับเซลล์เลยนะครับ ชั่วโมงการทำงาน 1,400กลมๆนะครับเด้อ1,400ชั่วโมงการทำงาน1,400บ้านในรถใหม่บ้านเฮาใส่หลายครับ40เนี่ยครับ40แรงง่ายๆครับขายเพียงนะครับ379,000 บาทรถปี 63 อุปกรณ์เป็นใบดันผาน5นะครับเด้อสำหรับอัปเดตรถหน้าร้านมาอีกคันหนึ่งครับ ใส่ดีบ้านเฮาอีสานใส่ดีครับแถวอีสานใส่ดีครับรถ36แรงนะ L 3608คันนี้นะครับ SP คันนี้นะครับตัวท็อปคันนี้นะครับ โอ้ยเวลาขี่ไม่ขี่มอนคืออย่างนี้ครับอยากให้มาลองมาขับเบิ่งนะครับเด้อว่าการตัดสินใจ หรือสั่งออนไลน์กับเซลเจงก็บ่ต้องห่วงครับรถตรงปกแน่นอนครับ รถตรงปกแน่นอนคันนี้800ชั่วโมงนะครับคันนี้800ชั่วโมงนะครับขายเพียงนะครับ 309,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบดันผาน5นะครับรถปี57นะครับเบิ่งก่อนนะเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งตัวรถ รอบๆใหญ่ๆนะครับเด้อหาผู้ใดอยากเบิ่งนะครับรถนี้เป็นรถไล่ครับ ปุ๊บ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 นะครับ เบิ่งก่อนนะ ยังบ่ได้แกะ มาขั้นถัดไปครับ มาเบิ่งรถราคาประหยัดครับคันนี้นะครับ L34 นะครับ34แรงครับบ้านเฮาก็ใส่หลายเอาไปลากครับเอาไปดันนะครับ คันนี้มาพร้อม ใบดันใหม่นะครับเด้อผมติดใบดันให้ใหม่นะครับคันนี้นะครับ โฟวิวนะครับเด้อขายเพียงนะครับ199,000 บาทนะครับ199,000 บาทนะครับเฮ็ดให้เบิดแล้วครับหัวซึมนะครับเช็คให้เบิดครับเอาไปใช้งานได้บ่ต้องห่วงรถเก่าที่ใช้งานบ่ได้ครับใช้งานได้อะไรมีครับนั่งคันถัดไปครับเด้อคันถัดไป L3408 คันนี้ขายตัวเปล่านะครับคันนี้ขายตัวเปล่า เอาไปต่อเทเลอร์ครับเอาไปลากของครับเอาไปหยอดนะครับเอาไปปั้นนะครับคันนี้ตอบโจทย์ครับถึกครับคันนี้ถึกมากครับถึกมากคันนี้ครับยางก็ยังดีๆครับคันนี้ สุดหลังก็เฮ็ดให้เบิ่งใหม่เบิดเหรอครับ เฮ็ดให้เบิ่งเบิดเหรอครับ เฮ็ดให้ใหม่เบิดครับ งามครับบ่ต้องห่วงครับเอาไปใส่ว่ามันสิหัวซึมนะครับ คันนี้นะครับโฟวิวนะครับขายเพียงนะครับ159,000 บาทนะครับมาเบิ่งตัดไถครับ นอกจากรถไถดังการเด้อเขามีอันผานตัดหญ้านะครับผานตัดหญ้าแบรนด์สยามสโตล่านะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเด้อราคาย่อมเยานะครับ ข้างหน้าก็เป็นป้ายโลโก้ใหญ่ๆเนี่ยก็จะให้เบิ่งครับแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมตร 40บ้านเฮาใส่ร้ายครับแบรนด์ LCS นะครับเมตร 40อันนี้ก็เป็นตัวเมตร หนึ่งนะครับแบรนด์สยามสโตล่าหัวเกียร์ใหญ่นะครับขาตะกี้ใหญ่ปรับระดับได้อันนี้ก็เป็น80เส้นนะครับเด้อ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามเจมได้นะครับที่ 0835388071 นะครับเด้อร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา3อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ส่วนลดทุกที่นะครับตรงปกแน่นอนเซลเจมรับประกันนะครับ สวัสดีครับ